สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรัง ท่านวิโรจน์ อินสว่างปลัดอำเภอ รักษาราชการแทนนายอำเภอ Huaiyod ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องชาว Huaiyod ที่เคารพทุกท่าน กำลังใจและกำลังสติปัญญาอย่างเต็มความสามารถ ในการแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาวและจะเร่งพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ทั้งนี้ความร่วมมือและการเข้ามามีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนจะเป็นแรงผลักดันอันสำคัญยิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหวังของทุกคนได้ ในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2556 นี้ ผมและสมาชิกสภาเทศบาลตำบล Huaiyod ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาว Huaiyod ทุกท่าน ขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรด บันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาว Huaiyod ทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจที่เข้มแข็งประสบความสุขและความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ